วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ทางร้านนะคะ ที่สั่งร้านอื่นมาค่ะ ก็วันนี้เราจะมาขายในราคาธรรมดาธรรมดา ก็ก่อนอื่นนะก็จะขอเป็นรีวิวเป็นอ่า มันหอมมากเลยอะดูดิ อืมหอมมาก ไม่สโลนะคะ แต่ว่านุ่มค่ะ ดูดิ หอมมาก หอมเหมือนปังปังหอมขนมปังแท้จะมีสามสี สีนี้น่ารักที่สุด ที่จริงมันเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันออกที่กินไม่ได้นะ อย่ากินเข้าไปนะ แบบน้องๆคนไหนที่ซื้อไปแล้วแบบกินเข้าไปอะไรประมาณนั้นอะอยากกินเลยนะ นี่นะชัดๆเลย เห็นไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะคะ หอมมาแต่ว่ามันหอมชอบ โอเคนะ คือตอนนี้เซ็ตหมดหมดเร็วมากขายดี อันนี้ที่เรารีวิวไปไง ของที่เรารีวิวไปทั้งหมดก็ตอนนี้จะมารีวิวเป็นของขายหมดเลย นี่น่ารักมาก อันนี้สโลนะ แต่สโลไม่เยอะนะคะ wish wish ก็โอเคนะสามสิบอันนี้สามอันนี้สามสิบห้า อันนี้สี่สิบนุ่มค่ะนุ่มดูนะ อ้ายสโลมากไม่มีตำหนิไม่มีอะไรเลยนะดูดิ ไม่มีตำหนิเลย เป็น ไม่แท้นะคะ อันนี้ที่เราขายสี่สิบเพราะว่ามันนุ่มแล้วก็มันสโลเยอะ ดูนะคะนี่ ดู สโลมากสี่สิบสี่สิบนะ เฮ้ย บัสบัน เฮ้ย นี่ขายในราคาห้าสิบห้าบาทนะ เราจะขายราคาสูงกว่าคนอื่น แต่ว่าของแถมนี่จะเยอะนะคะ เออ จะมีของแถมด้วยอะไรด้วยเนาะ ดูแต่อันนี้นะคะ ไม่ค่อย มันก็สโลว์อยู่นะ เดี๋ยวดูนะ นี่เลย เห็นไหม อ่า ถ้าเพื่อนๆถามว่า นี่บัสบัน เพื่อนๆถามกันเข้ามาว่า เออ อันไหนที่หอมสุดนะคะ อยากแนะนำว่า สามอันนี้หอมสุด อ่า อันนี้หอมสุดค่ะ แต่ไม่สโลว์ค่ะ หอม ปังกัดนะ เป็นโดนัทปังกัด อุ้ยชอบอะ ไปแล้วบ๊ายบาย